สบ,บายดีสบ,บายดีพอแม่พี่น้องเอฟซีโมทุกคนทุกคนเี่เขามาชมิีวิดีโอของสานกเนาะอ่าคลิปนี้ก็อ่าภาบบรรยากาศเลยฟ้าลังฝนทุกคนเอ้ยในเท้าแพทย์ฝนอันหาฝนหวัวใช่อดทนเด้อแมดอ่ะอดทนเด้อจังอยกะนเงินแล้วแล้วเด้อ ันแล้วเราก็ไปอยู่หันมั่งเนี่ยอันนั้นไปมางมางฝ้ามันมางฝนกห็หามาซ่าเปียกเเจ้ามางนั้นฝนหามาซ่าด้วยเอาหัวแข็นเสื้นลูก Bà thôi Nung xem và ngầm ngầm Nhìn nhìn rút eh mhm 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 đây là mhm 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 ít mhm mhm này ít ลนี the the ้มาเอาอย่างมาเห็นไงอหุชติกมัดผมเอออหุชติกมัดผมอย่างมีนกอันเอาหัเขาอันจอมนะากันเอาไปหิมเขาไม่นกบึดมนกซื้อหงบัก่เอาหัโอเคแล้วงามเนาะมเป็นขอเสียไ Thật <laughs> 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 à, khấu à, không hiền Để hmm hmm vẫn không hiền Bắc hê hê, bắc ngầm hmm Bà bây hmm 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 bà hmm hồi hmm này hmm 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 Hồi hmm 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 tục à phần hạ hmm hoa กินแล้วอีเละเกนเแล้วพ่อเกนเแล้วหน่อยหนึ่งอีคุณเพื่อใช่หรออีคุณเพื่อใช่อู้ไปบ้านเอ้ยคุณออกไปบ้านก็ไปลมผู้มเบาไปบ่คุ้มเช้าวว่าี่จะลุ่มผู้สาวนานะผมผมมีผู้สาว้าที่ยู่น้ำไปแล้วไปลมผู้สาวนี่แล้วพ่อเห็นอันเด็กน้อยบอกกอบอีเต้าอีจอมอียุง ปุ๊กบ่เห็นหูวอีคุณเขาทำชิ้ตัวแล้วพีเนาะอันอีอีคุณเพราะว่ามันมันยูนำอันมีเมนอกย่างเขาบุญไทยอินนู่นอีวาดยูนำกันทันเด็กน้อยเด้เออน่เน่เราอันเราไอ้ฮอตอันอันยูยู่วันกบมังม่วงนี่เน่ะเออแล้วพอลูกอยู่กบมังม่วงพูนไปฮอด คุยแห้งอลไรพอลองไปเราเนี่ยเอาเห็นช้างไล่ช้างบ้านบนแม่นช้างป่าอะไช้างบ้านเนี่ยพอตับแล่นมาบึ้งเมื่อยเบงด้อคันอันไปล่อป้ากันเห็นช้างเราเคี้ยวให้เด้อยันมันอันคุบยันเขาคุบมาเนี่ยนี่แล่นมาไปเกื้อป้าเจ้าบุญชงเออลงบุษชเกือบเด้ว ้องไปเม่ปฏิบันไปตากับมาแล้วพอไปหันลองพุยเมี่ยงหันต่อคุยนำช่งหันกเห็นพลาวด้กับคุณช่งได้เขาขึ้นมามาเฮ็ดป้าชั่มนี้กูมีเขาขึ้นมานำกัน่าพอหันเขาช็อตหันมองไปเขาช็อตขึ้นหันชั่นี้เขาชวนขึ้นชั่นี้ สองคนเลยเยอะชุดก็ถูไล่คนก่อนอืมแล้วอันเบิ้งวะเนี่ยพออันไปอันเบิ้งแหล่าเงินนะเบิ้งแหล่าเงินอยู่นี่นะเบิ้องเหล่างามบ่งามมักแล้วเนาะมักแล้วมักงามเย็นสบายดีพอมัดก่อนชุดทันพอเราอันเอาลังสุดุ่นมีอันนี่มีมีหออีแม่แล้วก็สติ๊กแดงยุนรอดแดงยุนนำกันเด้อยุนนำกัน เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่นํากันเนาะนํากันอืมน้องมุกไดมักลังนี้บ่เอ่อน้องมุกลังอันมักลังสุดท้ายนี้น้องมุกน่ะกอันมาลเบิ่งไปไปเบิ่งนําอันฮอคิงแแล้วก็เอยลี่แดเนาะกเลาะเบิ่งล่ะน้องมุกก็ขึ้นไปบอกแม่นกอยู่เฮือนเลยไปสิอีมุกับพอหน้าไปพุ่นเยียบไืนอือลูกว่าเอาลังนี้บ เออเออี่อเนเ่าเอาหลังนี้แหละเขาเขากันเขาอย่างอีปูหืนมันยู่หลุกเขาอันเอาปูนมาปูหืนมันยู่หลอกกัเห็ดอันเตียงน้อยปะไว้ลุ่มเขาอันกับอีเฮ็ดเืินขวก็เืินขวอกไปหุ่นสบายเนาะเืินขว้เขามุงหลังกับี่เดีว่ากันอาคีไฟกันไฟกันไฟแล้ววันชุดท่านก็เอาปูหันปู โอ้ยทำมันนุ่งงามนั่งอยู่ขดดินหันออมหัวแดงให้ทำมันนุ่งงามหลายช่วงเนี่ยก็บบัดนอนก่อนนอนบัท้องเนี่ยอันหึ่งหึ่งปุกหาเฮาจะซัมนี้หึ่งเฮื้อหึ่งห้าเฮาเรากกะขันเฮายักล้อมหัวเฮากะห้าเมี่ยงมาล้อมใส่ล้อมทำมันดีดนุ่งามเออเทคนิคคือกันวันฮันขึ้นกันล้อมหัวแดง นู้นู้นนแล้วก็เห็ดคือบุญดีเ่นู่นบุญหันเชอหันมันงามนี่เห้งแล้วหลูกแก่เห็ดมันงามดีดีแล้วเอาจานั้นค่อยใช้นั่นเลยปูหันแยกแก่มันลูกงามดีกลยป้าคุยน่ะนู่นี่เขึ้นเฮ็ดไว้ให้เฮางามแล้วเฮาก็ฮักซาเอาขันเฮาอันเฮาเฮ็ดเปื้อนมันก็เปื้อนของเฮาขันเฮาฮักซาเอามันก็งามอยู่นตลอด อืมคนเห็ดไปลาเขาเขาักษาเอาขี้เนื้อเขาจะกันสันเอาไม้มาสันเห็ดอันกระตาปะไว้อยู่หน้าบ้านสมมุติว่าเขากินขนมกินขนมเบิดแล้วเขาก็เอาห่วงมันมาซากระตาขี้เนื้อหันเอาเกี้ยนลุกตื่นเช้ามาเขามีกาแฟเขากินกาแฟเสียเขากินแล้วแล้วเขาก็เอาห่งมันมาซากระตาหั้นคั่นทิพซะแล้วมันขี้ลายมันนบงงาม มีอันมีคนมาเฮลนำสินแล้วมันเห็นอันเปืออนเห็นวันนั้นเลยบองงามนี่เห็นบออันมือบกระไดอืออันเฮ็นงามแท้เชื่อกระตาหันก็เงินก็ได้ตางค้อก็ได้เงินอันนี่เห็นบอมือมือนี้นะฮอดีอันเข้ามาฮอดีอันมีแขกมาหลายคนเขามาเบิ้งวันนี้คันอันเขาเขาเห็นเขาดูเขามันเห็นเขาอันทักษะห่อเงอนเดือนดาวเขามันเกี้ยงให้มันเข่า ขเขาก็าอู้คนอันนี้ม EN ันน่าสงสารเขาดุมันนี่นเขาอัน,ขนเขากขขมมา,าและเพื่อเขากะมีข้าวต้มข้าวนมมาเฮามาเฮ้แล้วเพื่อเขากะมีข้าวมาให้ข้าวก็มาเฮามีข้าวมา<อ>มนมก็มาเฮามีเงินกุ้งคล้องเงื่อนเขา,าอ่าเนาะและ้วไปซื้อกาแฟ,ฟได้ซื้อทานได้เนาะมามาเลยกับบ่มีกินก็มีเงื่อนไรก็ไปซื้อปลาดุกมามากิน อืมกันสมมุติว่าเฮินมาสิเนาะเฮินเฮินวาเอาเงินหาว่าเอ้าไว้อันซ uh. um. ื้อของอยู่ของกินเด้อซั่นนี่ก็เอาไว้แล้วก็อันนั้นก็ไปซื้อของกินมากินมของกินอยู่นํากันนี้กินนํากันอยู่นี่จักหน่อยลีได้ปปุ๊กมันต้นแล้วยวโอ้บุเฮ็ดหยัง มื e ้อนี้ลได้เฮ็ดหยังบอกว่ามื้ออื่นนะมื้ออื่นสิเฮ็ดกับบุญเนาะอือมื้ออื่นเฮ็ดกับบุญเนาะมื้ออื่นแม่นบุญแล้วนงตับเนาะแม่นกมื้ออื่นกบุญแล้วมุกให้อยู่ที่หาเนาะคั่นอันเข้าไปนําหาอันเต้าอีจอมอียงนะเนาะอยู่ที่หาเนาะอยู่ที่หาเบิ่งหาเฝ้าเบิ่งเนงามเฮาหาเบิ่งเนงามจักนอยเขาก็เอาอันนั้นมามุง โตอันนั้นโตอันนี้โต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 ไปงามมีนกยังยักได้มีนกยังยักยู้สบายดีเนาะเพิ่มไอันจังน้อยเพิ่นกระเพงขันได้ขึ้นงามงามเฮายเฮาเพิ่มกระเพงขันได้งามงามดีใจเนาะชีตาห์เพิ่มงามแล้วเนาะอยากได้ขึ้นงามอยู่น้ำกันเนาะลูกลูกอนกอยู่น้ำกันเนาะอือบังเครื่องเออเปลีอนเบุญแล้วนะลูก ตัวเองตีนแยบเปือนมาในเฮือนงามล้วก็อยู่นี้ไปยูแตป้าไล่มันหินโบอีคูนไปอันมันไปโซกฮะอันเขาอีเต้าอียุงอยู่ป่ามันเฮ็ดไข่มามันเป็นไข่เองมันตักซน่งไคูนอ่ะบ่ได้เฮ็ดไข่น่ะไข่เนี่ยนะมันเขากินเราอยู่พอวานหันเขากินเราโอกปอก มีกมาว่าเฮาเ็ดไข่เขาตัวคูณน่ะ่าเฮ็ดไข่บ่เนเฮ็ดไข่เขากินเหล้า2ปอกดนี้น่ะอกนึงกับปอกนึงอกนเต็มอีวันเขาชื่อปะเลฮันพอมาก็เห็นอีกคูณเขายอกินยอกินยอกินเหล้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งสกับไข่แด่นี่มันเจ็บหัวนะ เขากินเหล้าลายช่องปอกก็ันเป็นชิ้นนั้นอ๋อเมีม้ยงมากำกันไว้อุ้ยเมี้ยงพอนี่ยพอจีไอย์ฮันก็เอาหูเขาคอได้เขาเอาหูนี่ขับใจเจ้อา,าอัน,นอันนี้นะพี่ข้อเอาอไปข,อข,อขอ้อฮันข้อน้ำไหลข้อน้ำอเชุกฮันบม่ได้สือ่อเงินบ่มีเนี่ยข้อเอาล่า กินกินน้อยเอาขันวาจีเขาไปป้ากันมือนีแฮฮอแล้วมือนีน่ะบัดอันจีเขาไปป้าเราจะงันจุ้งไว้ไปกินอยู่ป้าเอาบป่รต้องกินไล่ราต้องกินไรกินจยี่นีอ่ะนบุญแล้วมืออื่นมุอตึ้ล่ะพอไปเอาเขาไปเอาหมักคอพุลพอมาแล้วขายได้เงินแล้วทำพัวหันไปเอาสุดช้ำ เอฟเต็มสิบสามเอาเงินชดไว้เงินน่ะค่ายเมี่ยงได้มาแล้วเอามาไว้บุตรตรงไปซื้อเหล้ากานซื้อเหล้าแล้วเงินบ่บอบ่ัอก็บ่ได้ได้บ่ได้ได้บ่บ่ได้ได้บ่ได้ขันเงินบ่โอนั่นน่ะลูกเนาะได้คือเนี่ยเขาเล่นไปไม่ไฟเขาเล่นไปกุกไม่หักได้เขาเล่นไปเอาคุณอยู่กับปะาเลยฮันบ่ได้เอาไปเขาทับแตกบดบทันไม่ไฟ เขาไม่กุไม่ยือบทท่านน่ะบทท่านเอาจับไปเล่นไปน่อยหนึ่งเอาเขากาะเนี่ยดึงไปน่อยหนึ่งวางนละมือวางน่ะเอาโต้พุ่นคุยุปะอะไรฮะเขาขึ้นเนื้ขันหายุหีไม่ไฟบ่มไมยามันฟัวบอกยามันได้ช่องเงินช่องเบอร์ช่องไปช่องแชนก็ได้ได้แต่ว่าเจ้าเจ้าตรงหอนเงินเจ้าขันเจ้าไปซื้อเล้าเราบ่มฮบ่ซื้อให้ ได้ได like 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 ้โบ่บ oh um, ่ฮ uh, ั um, nice. so, okay. uh, magical, like mm ่ง hmm. ค nice. right. right. mm ันอันกินเหล้านะเจ้าจีบีข้ออันน้ำพักไปลูกบ่ฮั่งคันเจ้าคืออันซื้อแต่เหล้าอันนี้พอโบได้กินจ้าแต่ว่าคันกินกินให้กินแต่อันนี้เราได้เงินมาแล้วฮะฮอนไว้บฮั่งไปซื้อเหล้าคันเจ้าไปซื้อเหล้าเราไปซื้อเอ็มซีซ้ำมันจีบัได้ได้ไปซื้อเอ็มซีซ้ำได้เอาเงินเช่อไปไหนโบมีเงินเอาเงินเช่อไป เบิ่งทรงนียังอยากกินเหล้าอยู่หั่นนะได้ได้ว่าสิบ่ไดได้ไปฮอดทันแย่เอาคอยเอาออกแย่ผู้สาวหั่นได้อุ้ยเป็นสดันบ่มีหาเอาจ้แลได้แล้วได้ฟังเนาะไปมาก็นฮนี้เนาะไปลูกไป ทุกคนเอ้ยดูพุทธากีวาสนากระยาและสาวนกปุ๊บสู้ลแหละฮาวอันนี้นะสู้ซี่เป็นเฮ้ยขีนายเป็นเซนันไปเนาะคนเฮาฮาเมื่อให้นำเด้กอ้มเส้นลูกมุกเอาหลังใดหลังนั้นเนาะขึ้นไปเบิ้องลินี่ไปเหาขึ้นไปเบิ้งเนาะ เป็นซูซีขี้ละควมกระสุดกับโฮคิงฮะแหละซูซีขี้ละควมมักแักได้แต่คงมุสุดกับฮะแหละเนาะอลูกมุกมักหลังนี้นี่อันบนนี้เห็นเห็นจะเห็ดอันบนนู้นเห็ดบอนน,อนูนอนนอน้นอยู่นี้ลงไปนี่คักเนาะเอ๊ะคิดยังไงกันได้ เห็นสานอันนี้ก็งามเด้เนาะปูนทีดินอมีนกัวอันลูกมุกสานเป็นบ่วัดนี้นะสานเป็นบ่วัดนี้นะบ่เป็นเออบ่เป็นอันอกระต่าลูกอันลูกกระสานเป็นนี่สานกระต่าน่ะบ่อันกระต่าแบบอันกระแยงลูกเอาออกมาตัวนั้นนะอันลูกเอาออกมาตัวนั้นน่ะ กระแย n g อันลูกเปยออกมานะเขาอันอินุนเขาว่าลูกสั่นเอออย่าอิงเดี๋ยันอันง่ายลงคนเดิอินุนว่าลูกมุกสั่นใช่ไหมลูกมุกมุกสั่นเหรอเออลูกบัวสั่นออลูกบัวสั่นมีบัวสั่งสั่นอืมเม่นสั่นมีอันมีแต่เขาหอบุญไทยกับแม่นกย่างเลยติกับแม่มิด mười mười lăm yêu là hay san quen yêu là bao quát san yêu mười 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 nè mười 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 เพราะว่าลังอันลังยี่สองหันเม่นอันเสาลีแล้วลังอันสุดมู่เม่นอันขอสติอืมอุกางหันอิเพยเตยนน่ะนะนู่ ตรงอันตรงแม่นหูวเฮาคุอย่างอันเขาอยู่แม่เฮาเฮ็ดอุ่นแม่นออกมาฮุ่นจีอุ่นจีอุ่นอ่าเอาโอเคเลยทุกคนเนาะทุกคนเอ้ยออกมาบุเดียวนึงออกไปเอาเล้ามากินละกินเล้าเราเป็นสนั้นเนาะกินนั้นอันมุขขันอันหินเขากินเล้าเราลูกยามางเก่เขาเด้อ ขี้ยานโหอันนี้เด็กมนุกคือกันคันหอบุญนำบุญยูเราคันเห็นเรากินแล้วมนุกบุญยูมนุกนะเป็นเส้นี้นะมนุกอันเคี้ยวให้รถขี้ยานโอ้คือไอ้คือขีนไอ้คือนาะอ๋อโอเคเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เสร็นุกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันแพงแต่ใก่อนทุกคนเอิ่น